สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมตุลุนะครับ Coffman นะครับวันนี้เรามีเมนูที่ฮอตฮิตในอดีตนะครับเมนูนี้จะเข้ากับซัมเมอร์ฤดูร้อนเลยต้อนรับหน้าร้อนกันหน่อยเมนูนี้มีชื่อว่า Lemon Smoothie Coffee โอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะครับหลักๆเลยก็จะมีผงมะนาวนะครับของ Coffman มะนาวสดนะครับเกลือนะครับแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับไซรัปกาแฟ Coffman นะครับโคเข้มน้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยผมจะหั่นมะนาวนะครับ มะนาวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นมะนาวแป้นนะครับซึ่งเปลือกค่อนข้างบางมากนะครับแต่ว่าน้ำเยอะมากจากนั้นเราก็บีบคั้นลงไปนะครับพยายามรีดนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้มะนาวน้ำมันจะได้เยอะๆนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องกดซ้ำนะครับครั้งเดียวพอ แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำ ก็บีบข้างในนิดนึง โอเค น้ำมะนาวนะครับ30 ml จากนั้นเราจะทำการผสมนะครับมิกลงไปในถ้วยตวงนะครับน้ำมะนาว30นะครับเกลือปลายช้อน นะครับเล็กน้อย ผงรสมะนาว2ช้อนชาแบบไม่พูนนะครับ บางๆพอดีพอดีช้อนนั่นเองนะครับ พอเราตีส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำให้ได้200 ml นะครับ หรือว่าบวกเพิ่มไปอีกประมาณ150 ml นั่นเอง นะครับ คนให้เข้ากันนะครับอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะฮะเราจะใส่น้ำเชื่อมลงไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่น้ำแข็งก่อนน้ำแข็งนะครับ1แก้วพูน ก็เล็กน้อยนะครับ ผมจะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะครับ80 ml นะครับ จากนั้นเราจะใส่ น้ำมะนาวนะครับลงไป จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำกาแฟ1ช็อตนะครับปริมาณ12กรัมนะครับ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่12กรัมนะครับแล้วก็ทำการแทมได้เลยครับ ฝัดน้ำทุกครั้งนะครับเอียงข้อมือ45องศาทำมุมใส่ก้านเข้าไปจากนั้นเราจะสกัดน้ำนะครับออกมาให้ได้เอสเปรสโซ่นะครับ30 ml โอเคเวลาสวยงามมากครับ26วินาที จากนั้นผมจะเริ่มทำการเทนะครับตัวมะนาวเฟปเป้ของเรานะครับเลย ลงไปก่อน นะครับ ให้พูนสวยงาม นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วเราปิด ฝาโดมนะครับ จากนั้นเราทำการนะครับราดช็อตนะครับ เราก็แบ่งเทง่ายๆนะฮะลงไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทิปเด็ดตาโต้นะครับผมทิปเด็ดในตาโตก็คือสำหรับเมนูนี้มันเกิดจากเมืองไทยอากาศร้อนนะครับเมนูนี้ปกติเขาจะไม่ค่อยผสมกับกาแฟเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นเบาๆนะครับโทนเบาๆก็เป็น1ช็อตเท่านั้นนะครับ30 ml นะครับลูกค้าสามารถไปปรับเพิ่มได้อย่างเช่นเอสเปรสโซ่เป็น double shot ได้นะครับกาแฟ18กรัมน้ำอยู่ที่60 ml หรือ60กรัมแต่อันนี้ใช้แค่12กรัมนะครับน้ำอยู่ที่35 ml นะครับอยู่ประมาณนี้พบกันนะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมตุลุขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ